สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆรถมือสองราคาดีทุกคนนะครับ วันนี้เอารถครอบครัวมารีวิวเพื่อนๆได้รับชมนะครับ เป็นรถใหม่ปี 2015 ครับ เจ้าคันนี้นะครับ ด้านหน้าผมจะเป็น Honda HRV ตัว E ปี 2015 นะครับ ราคาออกรถใหม่อยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ แต่วันนี้ผมมาส่งมอบให้เพื่อนๆในราคา 519,000 บาท ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยครับผมเจ้าคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ 141 แรงม้า เครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว เป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับ <coughs> เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์แบบ CVT นะครับผม ด้านหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าตัดโครเมียมนะครับโลโก้ Honda สวยๆ ใหม่ๆ ให้เลยครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพ 7034 นะครับ มีสปอตไลท์ด้านล่างให้นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ส่วนด้านกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับทางตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยนะครับ ซีรีส์ยางนะครับ เป็นซีรีส์ 215 55R 17 นะครับ เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานคันนี้นะครับ การันตีไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ <coughs> ไม่มีชนหนักน้ำท่วมหรือไฟไหม้แน่นอนนะครับ ตรวจพบเจอเราซื้อคืนเต็มราคาภายใน 14 วันนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์นาน 1 ปีนะครับ สี 99%นะครับ รถผู้หญิงใช้มือเดียวแน่นอน 100%นะครับผม เชื้อเพลิงนะครับ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินแก๊ส 95 แก๊ส 91 นะครับ ใช้ได้หมดเลยยัน E85 นะครับ ระบบจ่ายน้ำมันเป็นระบบหัวฉีดแบบ PMFI นะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับ โลโก้ HRV อยู่ครบนะครับ โลโก้ Honda สวยๆ ภายในด้านหลังนะครับ กว้างสบายนะครับ คันนี้เป็นน้ำมันล้วน ล้ออะไหล่ยังไม่เคยแตะพื้นนะครับ ท้ายสวยๆกันเลยครับ คันนี้เดิมทุกชิ้นนะครับ วิ่งน้อยด้วย ท่านใดสนใจนะครับ ดูรถตัวจริงได้ที่ ถนนกาญจนาบางแคก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคโทรนัดดูรถ 0639360556 นะครับ สีสภาพนี้เลยครับ สวยมาก เจ้าคันนี้นะครับ ได้เป็นระบบเบรกดิส4ล้อ ไฟฟ้าทั้งคันเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ เบาะสภาพดีไม่มีฉีกขาดนะครับ แผงประตูสะอาดสมบูรณ์ <coughs> มาพร้อมกุญแจรีโมท2ดอกเล่มเอกสารพร้อมโอน เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายขวา ระบบ cruise control นะครับ <coughs> นอกจากระบบเบรกดิส4ล้อแล้วนะครับยังมีระบบกระจายแรงเบรก ยังมีระบบกระจายแรงเบรก EBD Airbag คู่หน้า พร้อมม่านนิรภัยกระจกไฟฟ้านะครับ ทางด้านเครื่องเล่นนะครับจะเป็นเครื่องเล่นขนาดหน้าจอ 7 นิ้ว บลู สามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เป็นเกียร์ใหม่พร้อม auto brake hold นะครับ ระบบ push start พระเอกของงานครับเป็นเจ้าเลขไมล์นะครับวิ่งไปเพียงแค่ 68,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ ได้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมด4บานนะครับกระจกปรับข้างพับไฟฟ้า รับชมภายนอกภายในเรียบร้อยแล้วมารับชมห้องเครื่องต่อเลยนะครับคันนี้นะครับการันตีคันหน้าเดิม 100% แก้มซ้ายขวาแก้มเดิมแบตเตอรี่รับประกัน1ปีซุ้มโช้คสวยๆนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดนะครับไม่กินน้ำมันด้วยนะครับ ใช้น้ำมันได้ยัน E85 นะครับซุ้มโช้คด้านขวาสวยๆระบบเบรกสมบูรณ์ เดิมทุกชิ้นนะครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับมีพร้อมแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะครับสติกเกอร์โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเบาๆนะครับ 8,000 กว่าบาทสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วผ่อนนานสูงสุดได้ 84 งวดพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษ 2.99% นะครับท่านใดสนใจนะครับรีบทักแชทมาเลยครับพบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ